สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นแบรนด์ของ Ryobi นะครับ RX สี่ร้อย จี แอล นะครับก็ spool เป็นโลหะครับ body ก็เป็นโลหะ ขนาดก็ประมาณ บี จี สามสิบ สามสิบ ขึ้นครับ สามสิบถึงสี่สิบ ครับประมาณเบอร์ปัจจุบันก็ประมาณเบอร์ ห้าพัน ครับ ผลิต Make in Japan นะครับ ก็สภาพก็ มีสี่รอกนะตรงนี้ครับ ก็ริ้วรอยก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็โดยรวมก็ยังดูดีอยู่ครับ ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้เลยครับ หมุนลื่นครับ การกลับทำงานปกติ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกแข็งแรงเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ เปิดปิด คลิกเสียงดังครับ ขนาดจุสายก็ นี่ครับตามที่เห็นเลยนะ ส่วนระบบเบรกแน่นอยู่แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นแกนแกนใหญ่แกนสองชั้นเลยนะ ฝาเป็นขอบเป็นโลหะเลยนะครับ สปูลตรงนี้เป็นกระดูกเลยนะแข็งดูแข็งแรงดีครับ แกนใหญ่สองชั้นครับ สปูลกลมสวย ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ